ขอเชิญทุกท่านร่วมสนุกลุ้นรับหนังสือวันพีซสัปดาห์ละหนึ่งรางวัล กติกาง่ายๆ คือให้แชร์คลิปนี้ไปที่หน้า Facebook ของท่าน ตั้งเป็นสาธารณะ แล้วแคปหน้าจอเอาไว้ จากนั้นให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อตอบคำถาม และคาดเดาเลขปริศนาหนึ่งถึงร้อยพร้อมกับอัปโหลดภาพหน้าจอที่แคปเอาไว้ ถ้าใครตอบถูกและคาดเดาเลขปริศนาได้ใกล้เคียงที่สุดก็รับไปเลยหนังสือวันพีซหนึ่งเล่มยังไงก็อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะผมในวันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนี่มาทำความรู้จักกับกลุ่มโจรสลัดคุจา ซึ่งเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีแต่ผู้หญิงทั้งกลุ่มเลย หรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่านักรบคุจานั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับแฮนค็อกนี่ก็เป็นผู้นำหรือที่เรียกกันว่าจักรพรรดินีนั่นเองแฮนค็อกนะครับทั้งสวยทั้งแข็งแกร่งโมเดลเนี่ยก็สวยสนใจก็มีลิงก์ใต้คลิปนะครับผมซึ่งคุจานะครับเป็นชื่อของชนเผ่านักรบหญิงที่อาศัยอยู่ที่เกาะอเมซอนลิลลี่เป็นเกาะที่ตั้งอยู่ในคามเบลซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่มีลมพัดผ่านในสมัยก่อนนะครับถ้าหลุดเข้าไปในคามเบลก็เท่ากับไปรอความตายคือเรือในสมัยก่อนครับจะอาศัยลมในการขับเคลื่อนเมื่อไม่มีลมนี่เรือก็จะจอดอยู่นิ่งๆอยู่อย่างนั้นแหละแถมในทะเลคามเบลนี่มันก็จะมีพวกเจ้าทะเลตัวใหญ่ๆตัวบักเอฟอยู่ในนั้นด้วยคือไม่อดข้าวตายก็อาจจะถูกเจ้าทะเลนี่เขมือบสวบเข้าให้แต่เรือของเผ่าคุจานะครับนอกจากจะขับเคลื่อนด้วยลมแล้วก็ยังมีงูขนาดยักษ์ที่ใช้ในการลากจูงเรือด้วยถ้าไม่มีลมนะครับงูเนี่ยก็จะดึงเรือให้เคลื่อนไปได้ด้วยตัวเองคือประมาณว่า ขับเคลื่อนด้วยแรงงูแรงม้าไม่ต้องอย่างนี้ส่วนเรื่องที่หลายคนน่าจะสงสัยกันก็คือเรื่องการสืบพันธุ์เผ่าคุจานี่มีลูกได้ยังไงถ้าไม่มีผู้ชายอยู่บนเกาะเลยซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ยังไม่มีคำตอบจากอาจารย์โอดะแต่ถ้าอิงจากตำนานก็มีอยู่คือมีตำนานว่าจากตำนานเทพพระเจ้ากรีกมีอาณาจักรแห่งหนึ่งของชาวแอเมซอนที่ชื่อว่าอาณาจักรคุจาเป็นอาณาจักรที่มีแต่ผู้หญิงมีชื่อเสียงเรื่องความแข็งแกร่งของนักรบหญิงซึ่งปกติชาวคุจานะครับก็จะไม่ค่อยออกจากอาณาจักรก็คือหากินอยู่ภายในอาณาจักรของตัวเองแต่ก็มีอยู่ปีละครั้งที่ชาวคุจานั้นจะออกจากอาณาจักรเพื่อที่จะไปหาผู้ชายมาสมสู่ตั้งท้องสืบพันธุ์นั่นเองแต่จะเลี้ยงดูเฉพาะลูกสาวเท่านั้นที่จะพากลับอาณาจักรด้วยส่วนเผ่าคุจาในวันพีซนะครับก็อาจจะใช้วิธีเดียวกันละมั้งในการสืบเผ่าพันธุ์ซึ่งเผ่าคุจาในวันพีซนะครับก็มีเรื่องเล่าการมีลูกเหมือนกันว่าเป็นเรื่องแปลกมากที่สาวคุจานี่มักจะกำเนิดลูกที่เป็นผู้หญิงอยู่เสมอแล้วก็มีตำนานเรื่องที่โลกรักที่อดีตจักรพรรดินีนี่หลงไหลผู้ชายจนทำให้ใจลุ่มหลงเป็นไข้ตัวร้อนแล้วมันก็นำไปสู่ความตายอาการก็จะประมาณตอนที่แฮนค็อกนะครับคลั่งรักลูฟี่ในช่วงแรกๆส่วนพวกนักรบคุจาหลายคนนะครับก็แทบที่จะไม่รู้จักผู้ชายเลยก็คือหมายถึงพวกนักรบคุจาที่ไม่ค่อยได้ออกไปข้างนอกก็มีว่าผู้ชายนี่มีลักษณะยังไง แต่ก็ได้ลูฟี่นี่แหละที่มาให้ศึกษาดูงานทั้งเรื่องผลปีศาจด้วยนักรบคุจานะครับหลายคนก็มีความรู้เรื่องผลปีศาจที่น้อยมากๆแม้ว่าแฮนค็อกกับน้องสาวทั้งสองคนนี้จะมีพลังของผลปีศาจก็ตามส่วนเรื่องความแข็งแกร่งนะครับนักรบคุจานี่ก็มีฝีมือสมชื่อว่าเป็นนักรบทุกคนแต่ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นนักรบนะครับแต่เผ่าคุจาเนี่ยก็ปลูกฝังให้อยู่อย่างสงบสุขและเนื่องจากที่ไม่มีผู้ชายนะครับผู้หญิงนี่ก็เลยทำงานบ้านทำงานทุกอย่างตั้งแต่การหุงหาอาหารล่าสัตว์ไปจนถึงงานก่อสร้างส่วนเรื่องฮาคินะครับสาวคุจาเนี่ยก็แทบที่จะใช้กันได้แทบทุกคนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นฮาคิเกาะเพราะว่าเอามาเคลือบธนูเพิ่มการโจมตีให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้นอย่างตอนที่โจมตีเข้าใส่ลูฟี่นะครับก็จะเห็นว่ามันระเบิดตุ้มตามสำหรับธนูของเผ่าคุจาส่วนอาวุธนะครับชาวคุจาเนี่ยก็จะใช้อาวุธเป็นธนูแต่คันธนูของเผ่าคุจานะครับก็จะเป็นงูคือทุกคนเนี่ยครับจะมีงูประจำตัวถ้าจะใช้งานก็ให้งูนั้นยืดแล้วก็เก่งตัวเป็นคันธนูซึ่งงูเนี่ยก็ทำได้หลายอย่างใช้เป็นเชือกก็ได้เป็นไม้เท้าก็ได้หรืออาจจะเอาไว้นั่งขี่เป็นพาหนะเหมือนกับแฮนค็อกแต่ต้องเป็นงูตัวใหญ่ๆเนาะส่วนเรื่องลำดับของจักรพรรดินีและก็อดีตจักรพรรดินีนะครับคือมันค่อนข้างที่จะเรียกกันแบบงงๆหน่อยคือแฮนค็อกก็คงจะรู้กันแล้วล่ะว่าเป็นจักรพรรดินีคนปัจจุบันส่วนยายเนียวนี่ที่ผ่านมารู้จักกันในชื่อเป็นอดีตจักรพรรดินีแต่ตอนแรกนี่ผมก็คิดว่ายายเนียวนี่น่าจะเป็นจักรพรรดิรุ่นก่อนแฮนค็อกแต่ล่าสุดนะครับก็ได้เปิดเผยว่าชาคุยาคุหรือก็คือแช็กกี้เมียของเลลี่นี่เป็นอดีตจักรพรรดินีสองรุ่นก่อนซึ่งดูจากอายุหน้าตาแล้วยายเนียวนี่น่าจะมีอายุมากกว่าแช็กกี้ซึ่งปัจจุบันนี้นะครับแช็กกี้นี่ก็มีอายุ หกสิบสี่ ปีและในมังงะตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับยายเนียวเนี่ยก็เคยบอกว่าจักรพรรดินีรุ่นก่อนตายเพราะโรครักตอมใจตายถ้ารุ่นก่อนที่ยายเนียวพูดคือรุ่นก่อนแฮนค็อกก็น่าจะลงล็อกพอดีก็คือแฮนค็อกนะครับเป็นรุ่นปัจจุบันคนที่ตายไปแล้วก็คือรุ่นก่อนหรือก็คือหนึ่งรุ่นก่อนส่วนแช็กกี้ก็คือสองรุ่นก่อนแล้วก็ยายเนียวนะครับเป็นสามรุ่นก่อนนั่นเองอันนี้เป็นการเรียงลำดับแบบส่วนตัวนะครับผมที่ผมวิเคราะห์ออกมาเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะงงๆสำหรับการเรียกชื่อของจักรพรรดินีก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับข้อมูลสั้นๆของเราในวันนี้นะครับผมสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ